ค่ะมุกรายงานมาค่ะจะพาไปดู เปิดประวัติอาจารย์เชียงนะคะ ที่ดาราหลาย ๆ ท่านนะคะ ให้ความเคารพนับถือแล้วก็ศรัทธามาก ๆ ค่ะซึ่งอาจารย์เชียงนะคะ เคยบอกว่าผมไม่ใช่หมอดู ไม่รู้จะดูดวงยังไง ผมไม่ได้เรียนโหราศาสตร์มา แต่ผมใช้ความรู้สึกแนะนำเข้าไปตามหลักฮวงจุ้ยหรือตามนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยพอเขาไปปรับใช้เขาก็ดีขึ้นชีวิตมันโอเคมากขึ้น จะแนะนำทำบุญทำทานอะไรต่างๆนะคะ คือลูกศิษย์ลูกหาเนี่ยก็ประสบความสำเร็จชีวิตดีขึ้นนะคะ ก็เลยเป็นการปากต่อปากผมก็เลยแบบเป็นไวรัลจนถึงปัจจุบันนี้ชาวเน็ตมีความคิดวิเคราะห์แยกแยะนะคะ เวลาที่แบบว่ามีผู้ที่เป็นอาจารย์อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ถ้าแบบโด่งดังขึ้นเนี่ยมันต้องมี storytelling นะแต่บางคนบอกว่าอ้าวแล้ว story ของอาจารย์เชียงคืออะไรล่ะ คืออาจารย์นะคะก็เคยให้สัมภาษณ์ค่ะ เขาบอกว่าตอนสมัยเรียนอะไรเงี้ยเขาก็เป็นเด็กธรรมดาคนหนึ่งนะคะ ก็ไม่อะไร แต่ทีนี้คือเขาอาจจะมีความฝันบ่อยๆ ว่าจะมีช้างอ่ะวิ่งไล่ คือเป็นช้างแบบตัวใหญ่แบบใหญ่มากๆ คือช้างวิ่งไล่หาวิ่งวิ่งวิ่งเขาก็ฝันบ่อยๆ ฝันเรื่อยๆฝันแบบเกือบทุกวันหนีหนีหนีวิ่งหนีหนีจนเหนื่อย จนมาถึงกระทั่งวันนึงเฮ้ยคนวันไหนวันนึง อาจารย์เชียงนะคะ ได้ตัดสินใจว่าโอเควันเนี้ยไม่หนีแล้วจะยังไงก็หันหลังเลยมาไม่วิ่งหนีไปแล้วจะลุกขึ้นสู้แล้วหลังจากนั้นนะคะ ช้างที่วิ่งไล่ค่ะเขาก็เอางวงนะคะ ไปเกี่ยวอาจารย์เชียงขึ้นมาวางไว้อยู่บนหลังช้าง จากนั้นนะคะก็มีบัวแก้วลอยฟ้าค่ะลอยมาจากบนฟ้าเสร็จปุ๊บอาจารย์เชียงก็เอามือไปรับดอกบัวแก้วนั้นมา หลังจากนั้นค่ะอาจารย์เชียงนะคะ ก็ได้มีการไปเผยแพร่พระพิฆเนศนะคะและพระพุทธศาสนาออกไปทั่วโลกเลย อาจารย์เชียงนะคะเขาบอกว่ามันเป็นสัญญาแต่ชาติปางก่อนอย่างที่บอกนะคะด้วยความที่อาจารย์เชียงเนี่ยเขาก็ไม่ได้เรียนทางด้านนี้มาก่อนนะ แต่ว่าเขามีความรู้สึกว่ามันจะต้องเป็นแบบนี้นะ 1 2 3 4 feeling ว่าสัญญาเก่าตั้งแต่อดีตชาตินะคะ มาต่อยอดภพภูมิในปัจจุบันอีก แล้วก็แบบเผยแพร่อะไรไปถ้าถามว่าใครที่ได้พอรู้จักอาจารย์เชียงนะคะ ก็จะรู้ว่าอาจารย์เชียงเนี่ย specific ไปทางพระพิฆเนศเลยใช่แบบว่าเป็นสายมูเดี๋ยวไปองค์นู้นไปองค์นี้ไปองค์นั้นค่ะค่ะกันไปไม่นี่คือแบบ only one ทุกคนที่ดูคลิปนี้นะคะ รู้จักอาจารย์เชียงจากไหนบ้าง อย่าลืมคอมเมนต์มาคุยกันนะคะชอบคลิปอะไรค่ะแบบนี้นะคะ ฝากกดไลค์แล้วก็ติดตามให้มุกด้วยนะคะ เราจะได้มาเจอกันบ่อยๆค่ะ